โอ้ยป่าเอ้ยป่าห้องคอยทั้งดอนแดง
อืม
ละป่าห้องแหงทั้งขอนแก่น ขั้นป่าห้องแลนคุณแลนพี่เอ็นสีนางคือทอดสู
นั่น
งโอ้ยยามที่เขา
อืม
แดนบอนนอน แม่นบอนนอน
ไม่หยังล่ะ นั่น
เอ้ย
นั่นนั่นนั่น
เอ้ยนอ โอ้ย ละนา
ตบมือเนี่ยพี่น้อง
ตบมือให้เนี่ย
นี่นะ
โอ้ยจะมันขึ้นหอดบ้าน
เออจะมันเสียงดีกันยังวะ
เออ
คุณพ่อว่าขอมักเมียเขาพะนะ
เอา
เนี่ยผู้นี้บอก
ผู้ใดสิร้องได้ละบัดนี้มักเมียเขา
วินมอ วินมอไซค์นี่บอกพอมักเนี่ยเขา ร้องได้บ่ละล่ะ
ขอเป็นนักขอน้ำผู้ยิ่ง
เรา เรามาจังซี่
อืม
คันล่องให้พ่อได้พ่อเจียให้หาสิบบาทพะนะ
ว่า
อืม
ร้องเงินผู้เฒ่าก็น่า
เอาลองให้เบิ่งซะ
เอามักเมียเขาค่ะ
เออมักเมียเขาเบิ่งกันหนา
เอาฟ้อน
ละอุกพ่อตายว่าไอเบา
นะ
แนวหลงมักเมียเขามันอุกเอา
โอ้ย
ในใจ มาเสียงไงแต่ ลานางเอ๋ยผัวเจ้ามี อายบ่เว้าสิขอเขา แม่นปานาโอ้ยคน งามอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยมันก็สิหัก
อ๋อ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  อ๋อ อ๋อ ละนาอาจวดจ้า
เอา เอา
โอ้ยนอนางพอมาควันมันบนมาหามองนอกจะเมียจะฟองมาเที่ยวจองเมียเพิ่นลานางเอ้ยเจ้าผู้สูญจะเตือนอย่าเมินไอ้ในซักไอ้ต้องตั้งหลงมาพ่อเกี่ยวเมียเขาคนไทยสิเหลี่ยมไปเขาลวงสองสิกันสิกันเน่าข้างแน่ลานางเอ้ยผัวจะมีของแท้แต่แก่เจ้าตะกามบ่อาจห้ามข้ามดวงทั้งใจโอ้ยทั้งในมันสูงดังไปหอนหอนตอนท่านใดตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทั้งทีลานางเอ้ยแม่นเจ้าไปหลักนี้ ต้องตัวใดมาบ่ให้แน่นอนนอนหลวงที่ขอข้องตัวสั่งที่บ่าวพอใจแล้วขอเป็นแก้วในหัวใจจากวางยังกระซังขอได้นอนแอบหักเป็นผัวหน่อยแห่งบุญบุญบาปให้หรือว่ามีกรรมการกระทำของโตที่บาปเขาบ่เกี่ยงขอเป็นไงขอเป็นไงอ้อยสนใจน้ำเน่มักเมียเขาบ่ได้เบ้าแต่แก่มันกล้าทางของบ่ไอ้ขอเจ้าเป็นผู้ควรเจ้ามีหัวคอยฟ้องน้องแดงจับลอยคอยหาเวลาเมื่อก็ละอาไปหากันแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม้พอลอย ลอย
ขอเสียงคนมักมวนแน่
ลำมวนเพิ่นให้แล้วห้าสิบบาท
แกงสิตินปิ่นไปเพราะหน้าที่พาหนูคนงามอย่างไปบ่มียานเกิดมานานบ่เคยเห็นเคยหูมันพากันปินดูมันเบิดแล้วดับแทนตัวบ่มีดอกอีกาแห้งสิปียังเป็นใดขอแต่ให้มีหักเขาสองคันสิน้องที่จะกินขัวบ่เอาใจบ่เอาอย่ามาเผยทำไมเสียคนเดอุ่นโลกยังหมุนภาษาคนโลกไตหัวใจบินเป็นข้างบ่อาจห่างผัวยามันบักที่ที่อาสลับหลับนั่งมาเลี้ยงไอ้บ่เถียงบ่ป๋าเจ้าคนเขาที่หาเอามาอยู่ลานังเอ้ยอย่าทำคือเป็นเขาแต่เจ้าได้นอนเป็นผู้ตอนหากมีคนไข้เอาเมียไปได้นอกที่ลำขอมาด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมาแค่ขอเธอเลยอย่าเอาผมอีมากลายใจกี่ลายกี่ลายได้หลงมักแม่เขาบ่ขอเจ้าขอมากันใส่ที่ยอมกันใจที่ยอมมวน
จึ๊งจึ๊ง
เอาเบิ้งสาวกาฬสินธุ์ก่อนค่ะ
เป็นจังไหน
สอยสอย นกตัดแต่บินควมสังกะสี อยากสิฟังหมอลำดีต้องเสียงอิสาน
มันแมนบ่ล่ะ
สอยสอยสอยคือกันพ่อใหญ่ซาลี
เออสอยมา
นกแต่แต่บินความกอดเตย
อืม
ผู้ใดอยากล่องกระเทยอยู่หลังห่านหลายหลายเด้อค่ะ
โอ้ย
เศร้าแน่
ซอยซอย
เศร้าแน่ซุ่มเกิดบ่เบิดซา
อืม
ซอยซอย
อีหยังอ่ะ
สอยยังอีกไปเนี่ย
กูจะมาเบิ่งหมอลำ
อ้าว
เออเออ
บอกว่ารับมันบ่ได้สอยอ่ะ
เออเออพอดีพอดี
ไปเอาไปแต่งตัว
ไปหาจ้างโตอีละมา
นะ
ล่ำให้พี่น้องเขาฟังล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่า
ใช่ล่ะพระเอก
เอาเอาจังไรจิบป้าพระเอกล่ำมือนี่ให้พี่น้องฟังห้อยปากดำ
หอยปานดำ
ตอนอวสาน
เด้
ตอนไหน
ตอนอวสาน
โอ้ยตอนจบอีปอบมึงตอนรับประชันกับตอนจบ
ตอนอวสาน
เอาอีก
ไปละเอาเอาเอามาพระเอกมาเสียเวลาฟังเรา
เอา เอาอีหยังมากินกรอบคักแท้ มึงสิตายฉันบ้า
ไม่อย่างบาดเนี่ย
เอาอีห่ามึงเอ้ยจะมาเปลี่ยนกูปั่นเขาเขียบจะบาดเนี่ย
คนมาเลยอ่ะ
ของกูถือมาสิมาฟังหมอลำมึงก็บ่ถือมาลำ
เราก็นั่งน้ำกันกันเลยตัว
นั่งบ้าที่มึงนั่งเต็มมึงใช่กูนั่งได้ไหนบาดนี่
อีปอบมึงด่าก็มีคนละเปียงนั่งคนละเปียงเอา
ว่า
เนี่ย
เอาจังสี่ซะ
จังได
กูยังอยากฟังหมอลำเพลง ให้มาโอส้มกันซะ
เอาโอชม
เอาหาผู้แพ้ผู้ชนะหันเด่นเนาะ
มันแพ้มันชนะมันเกี่ยวอะไรกัน
เอาขันผู้ใดแพ้สิได้นั่งสั้นหนึ่งนี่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 
อืมอืม อืม
ขันผู้ใดชนะสิได้นั่งสั้นสองนี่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 
มันต่างกันตรงไหนล่ะ
เอาชั้นสองมันดีตรงที่ว่ามันเห็นชัดกว่ามูนี่เลย
ว่าเอามาจัดมาจึ๊ก
อือ นั่น
เอากูชนะตัว
ฟังกติกาอย่างนี้คอยพัดแพ้ซ้ำมันนี่
กูนั่งชั้นสองกูนะ
เออ
เออเอามาพระเอกสิได้ออก
อ่ะ
มึงเด้อบัดนี่กูนั่งเบิ้งหมอลำอยู่นี่กูเห็นหอดเชียงใหม่
อืม
ได้กับไล่บัดอ่ะ
โอ้
ปวด
ดีใจน้ำเด้อผู้ชนะในน้ำสูง
เออ
เอาฉากแรกแขกมันพ่อกับพระเอกได้ท่องเรื่อง มาแล้ว ตึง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 
ว้าย แม่มึงเอ้ยพระเอกจะไหนกูว่ามันลิงป่วยบัด
มานี่
เอามาลิ้นไว้เดี๋ยวเขาเออลิ้นไป
รับเป็นตัวไหนก่อน
เป็นเพลง
ฮะ
เพลง
เป็นเป็ด
พระเอก
พระเอกก็เท่าแท้
เอาพ่อเท่าอยู่ได้เกิดแต่พ่อพ่อมึง
นั่น
เอาก็
เอา
ออกมาเป็นพระเอกจังไหนจังใช้เสียกัก